ทุกคนท่านทำวันนี้มีชีทีเลอไปดูตั้งเถอะทีโจมเลยไปดูตั้งแต่โตเลย ตรงที่หนึ่งคือตรง ตรงนี้จะเป็นเท่ารวมถุงนภนาเลย แต่ลืมตัวเลยเชเลยเท่ารวมถุงได้แล้วเลย ลองทำดูเลย ถอนคือ ตรงดูตรงนี้เลยอันดับแรก ดูตรงนี้ เลยจากนั้นปริศนาคืออะไร ดี โอเคเลยเสร็จเรียบร้อยเลยตรงที่ถอนตรงเท้า เลยตรงที่ถามเลย คือตรงรหัสเลย อาเนิน ไปตรงนี้เลย อือ คือเลยจมจมที่สี่ตรงผู้ธนัดเลย เจ๊เติมชื้นถิ่นที่สุดในโลก เลย ตรงที่สี่เลย วิธีเติมเลย ตรงที่สี่เลย เออ พนัดเลย เลยเลย ตรงที่สี่เป็นตรงผู้ธนัด เลย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ย เออเอฟทีป้าเทเติมที่สี่วันนี้ไม่ถ่ายเหมือนมิวสิคแล้วเพราะว่า เปลี่ยนชื่อใหม่เลย ตรงที่ที่วันนี้ไม่ต้องเอาเพื่อนเลย เออเอ้ย เฮมโบ เออ รักเธอ
วันนี้แม่ได้เอาผ้าไปปั่นไหมลูก
เอา
หืม
เอาผ้าปาลู
ผืนไหน
ตอน
ผืนไหนเอาไปปั่น
อะ
อ่าผืนไหนไปปั่น
ไม่รู้เหมือนตามรถนอนหลับ เย่เลย ไปถึง ฐานธนัดเลย โอเคเลยมีกี่โจมเลย จบ เลย เฮ้ เออ อืม อืมเจ็ด เออ เปลี่ยนชื่อมาแล้วเพราะว่า ชื่อ เออ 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 เอาอะไร เฮ้ เฮ้ โอเคเลยเปลี่ยนมาแล้วเลย คำอธิบายใหม่ เลยเอาโดดเถย ขอรอทำแผน ทำแผนมันหาย วันนี้ทำแผนเลย แต่ทาวเวอร์ทีมี หุ่นมีชื่อโดมโดมโทนไหนตา จะโดมไหนท่า เอา เลยเลย เลย เอาอะไร เอา โอเคเลย โอเคเลยวันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เลย เปลี่ยนป้ายเลย ขาเล่นซาบัด เขาว่ามันไม่ได้ เลย เอาอะไร มันจะตกไม่ได้ เลย ยกเพิ่มออกหน่อยไม่มีอะ เลย เออ อือ อ๋อแถวจะถูก คุณทำแผน เจเลย เลย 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 ได้แล้วตรงที่ถามเลย เล่ได้แล้วตรงที่ทีเลย ได้แล้วตรงที่ทีเลย ตอนทันว่าเลยตุดแล้วตุดแท้ตุดแท้บ๊ายบาย